สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่รู้สึกหนาวหนาวหลังนะ เพราะว่ามีสาวๆ มาประท้วงเต็มเลยนะ แก๊งสาวๆนะคะ บาร์บี้และเพื่อนนะมากันใหญ่เลย เพราะว่าสาวๆบาร์บี้เนี่ยเห็นว่าสาวๆบลายของเราเนี่ยมีเจ้าชายมาเล่นด้วยแล้วนะคะ สาวๆเลยมาประท้วงว่าอยากให้มีหนุ่มๆในละครบาร์บี้บ้างนะ แม่ก็เลยได้เลยเดี๋ยววันนี้แม่จะจัดการให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมีเวลาไปเดินช้อปปิ้งนะ พอดีว่ามีน้องๆนะมีมาคุยกับแม่แล้วก็บอกว่าให้แม่ลองดูใน Lazada นะคะ มีขายด้วย วันนี้เราเลยจะมาช้อปปิ้งหนุ่มๆให้สาวๆกันนะคะที่ Lazada มามาดูกันเลยค่ะ มาเข้ากันเลยค่ะ แม่ search หา Lazada นะอ่ามาแล้ว จริงๆมันมีเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือด้วยนะคะ แต่ตอนนี้แม่อยู่ที่บ้านดูงี้ก็สะดวกดีนะ มาที่ของเล่นกันเลยนะนี่เด็กและของเล่นค่ะ ไปดูกันที่บาร์บี้นี่ มาเยี่ยมชมสาวๆกันหน่อย เข้ามานะคะ จริงๆมีของเล่นหลายอย่างมากเลยนะ เด็กเล็กเด็กโต Fisher Price หนุ่มๆ เด็กหนุ่มๆนะ Hot Wheels นะคะโทมัสนี่บาร์บี้ของเรานะ ว้าว นี่มีสาวๆ สาวร้อยข้อของแม่ด้วย คนนี้เรามีแล้วนะ คนนี้ คนนี้เรามีตัวผมทองนี่นะคะ นี่แม่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ เป็นบ้านของเชลซี เป็นคลับเฮาส์นะ อันนี้แม่ก็เล็งอยู่นะ น่ารักดี กับอันนี้ค่ะ Pop Up Camper อันนี้แม่อยากได้มากอ่ะ มาสาวร้อยข้อของเรานะคลอเดีย วิดีโอล่าสุดแม่พูดชื่อผิดนะ มีน้องๆมาบอกว่าชื่อผิด แม่ขอโทษนะคะ พอดีสาวๆเยอะบางทีแม่จำสลับนะ ขอโทษด้วยนะคลอเดีย มาดูกันนะว่า มีคนไหนน่าสนใจนะคะ คนนี้มาพร้อมน้องหมาด้วยนะ สเปช โอ้ เป็นน้องหมาเล่นน้ำอ่ะ นี่คนนี้เชลซีเราก็มีนะ แต่ว่า อ่า คนนี้คือสาวคนนี้ค่ะ เชลซีไม่อยู่ เชลซีเชอแตมเอาไปว่ายน้ำอยู่นะ นี่คือสาวคนนี้นะคะ แต่ว่า ผมเผ้ายุ่งเหยิงเล็กน้อย เซตนี้ก็น่าสนใจนะคะ เป็นเซตห้องครัว อืม นี่ไง คลอเดียของเรานะคะ อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้คือคนนี้ค่ะ อันนี้คือคนนี้ สาวน้อยนะคะ ขอยืมชุดคนนี้มาใส่นะ สาวช่างทำผมนะคะ ที่มากับร้านทำผม แม่ search หา Ken ดีกว่า Ken doll นะคะ มาแล้วจ้า หนุ่ม Ken นะ มีคนไหนคนนี้ออก เป็นหนุ่มผิวเข้มผมหยิกนะคะ คนนี้หนุ่มผิวขาวผมสีดำ อ่า เรามาดูคนนี้กัน คนนี้อ่าหน้าตาดีทีเดียวนะคะ ผมออกสีทองดูเป็นฝรั่งนะ ซูมหน้าใกล้ๆ นี่มีมุมนี้ดูหล่อนะ นี่เด็กๆเล่นเป็นไงคะ คนนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวแม่ชอบคนนี้มาให้สาวๆ ดีไหมคะสาวๆ คนนี้โอเคไหมคะ โอเคค่ะ คนนี้ได้เลย จัดไป โอเคนะคะ ถ้าเป็นคนนี้นะ เราก็มาเลือกเลย ใส่ตะกร้าเลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดสินค้าขึ้นมานะคะ ตื้อๆทีนี้ถ้าจะเลือกซื้อสินค้าต่อก็คลิกตรงนี้นะคะ ไปเลือกต่อ หรือว่าชำระค่าบริการเลย ก็เดี๋ยวแม่ลองกดชำระค่าสินค้าก่อนนะ นี่เขาก็จะให้เราใส่รายละเอียดนะคะ อีเมล ใส่อีเมลลงไปนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อได้เลยนะคะ สะดวกมาก แต่ว่าขอแม่ช้อปปิ้งอย่างอื่นเพิ่มอีกนิดนึงนะ อ่า มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเลือกของแม่ต่ออีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารอเจอ ken สุดหล่อกันค่ะ มาแล้วค่ะ กล่องจาก Lazada นะคะ แม่สั่งมาเยอะมากเลย หนึ่งในนั้นก็คือนี่ หนุ่ม ken ของเรามาแล้วจ้า เรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะคะอ๋อแล้วในนี้นะเขามีใบ ส่งสินค้านะคะ เขาเขียนมันมีโฆษณาอันนี้ด้วยล่ะ ว่าช่วงนี้นะคะ Lazada ฉลองครบวันเกิดนะคะ ห้า ปีนะ โดยการจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ อยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์เป็นอะไรนะ ให้สั่งซื้อของในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ ก็จะมีเซอร์ไพรส์จาก Lazada มา เดี๋ยวแม่ต้องสั่งอีกแล้วแหละ เพราะว่าแม่อยากรู้มากมันจะเป็นอะไร ตรงนี้นะคะ เป็นตัวนูนตัวหนังสือเขียน fashionista นะคะ แล้วก็มาดูด้านหลังกัน หนุ่มๆสาวๆนะคะ เต็มไปหมดเลย พี่ พี่ ken ของเราคือคนนี้ สั่งที่นี่นะคะทาง Lazada นะ สะดวกสุดๆ คือแม่สั่งไปเนี่ยจนถึงวันนี้นะคะ สองวันเองได้ของแล้ว แล้วแม่ไม่ต้องออกไปจากบ้านด้วยนะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ดูสิเอ้ย ผิวสีเข้มนิดนึงนะคะ ไม่ขาวจั๊วนะ แล้วก็ผมเป็นพลาสติกมาเลยแบบนี้แม่ชอบมากเลยอะพลาสติกอยู่ทรงเหมือนคุณเจ้าชายเลย ไม่ต้องมาเป็นเส้นๆให้ยุ่งยากนะคะ มาแบบนี้เลย แขนจะเป็นแขนตรงงอข้อศอกไม่ได้นะคะ หัวเข่างอไม่ได้ งอได้แต่เอว รองเท้าแม่ชอบมากเลยรองเท้าอะรองเท้าเหมือนเป็นรองเท้าแตะผู้ชายแบบเนี้ย รองเท้าลำลองเนาะ ลองมายืนกับสาวบาร์บี้นะคะ โหดูเข้ากันมากเลยค่ะ ดูสัดส่วนนะ ส่วนสูง อืม กับคนนี้นะคะ คนนี้ใส่ส้นสูงอยู่นะคะ ดูดีมากเลย มาดูกับสาวซุปเปอร์เกิร์ลนะคะ นี่สูงเกือบเท่ากันนะกับซุปเปอร์เกิร์ลนะคะ เราก็ได้หนุ่ม ken มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการสั่งซื้อที่ Lazada นะ สะดวกสบายมาก คือแม่ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ สั่งอยู่ที่นี่แล้วก็แค่สองวันเองแม่ก็ได้หนุ่ม ken มาแล้วนะ วิธีการชำระเงินนะคะ ง่ายมากๆเลย มีหลายวิธีทางวิธีทั่วไปนะ พวก credit card นะคะ ตัดผ่านบัญชีนะ แต่ที่ดีมากคือมันมีวิธีการชำระด้วยเงินสดเมื่อสินค้ามาส่งที่บ้านด้วยนะคะ คืออันนี้ก็จะสะดวกสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการโอนเงินหรือว่าใช้บัตรเครดิตนะคะ ก็ มาส่งปุ๊บเราก็จ่ายเงินได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อของกับ Lazada นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ ฉลองวันเกิด ห้า ปีนะ สั่งช่วงนี้ Lazada จะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ เรียบร้อยเราก็ได้หนุ่ม ken มาแล้วนะ ทีนี้หนุ่มคนนี้จะมาปั่นป่วนในละครบาร์บี้ยังไงต้องติดตามดูกันนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่และทุกๆคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ